สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำตัวระบบนะครับ ตัวระบบนี้ครับเป็นระบบจัดการเงินกู้นะครับ หรือว่าเป็นเงินอะไรสักอย่างนะที่มีการผ่อนชำระกันนะครับ เอาเป็นว่าผมแนะนำว่าเป็นระบบเงินกู้แล้วกันนะครับ ก็ในหน้าแรกก็จะเป็นหน้าเข้ามานะครับ ก็คือมาแบบเวลคัมเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไร แล้วก็จะมีเช็คประวัติการกู้ครับ ผู้กู้ก็จะมีรหัสผู้กู้ครับ สามารถเช็ครหัสผู้กู้แล้วก็เช็คตัวเองว่ากู้กี่บาทผ่อนหรือกี่เดือนอะไรประมาณนี้ครับ เจ้าหนี้เขาหักลบอัตราการผ่อนของเราไปหรือยังอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ติดต่อเราไม่ได้มีอะไรครับ เสร็จแล้วก็เข้าสู่ระบบนะครับ คราวนี้มาดูเข้าสู่ระบบดีกว่าพอเข้ามาในสู่ระบบแล้วเนี่ย ก็จะเป็นหน้าแดชบอร์ดของแอดมินนะครับ พอไปหน้าแอดมินก็ขึ้นมาแบบนี้ครับ ยินดีต้อนรับสู่แอดมินนะครับ ก็จะมีจัดการหน้าเว็บไซต์ก็คือหน้าแรกเมื่อกี้ก็คือจัดการหน้าเว็บไซต์แอดมินนะครับ แล้วก็สมาชิก แล้วก็ประวัตินะครับ แล้วก็โปรไฟล์ของแอดมิน แล้วก็ออกจากระบบนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ทั่วๆไปคราวนี้เรามาดูดีกว่าครับ แอดมินก็สามารถเพิ่มแอดมินกันเองได้นะครับนี่ตรงนี้นะครับ ต่อมาก็มาเพิ่มสมาชิกครับ ก็คือมาเพิ่มคนที่มากู้เงินเรานี่แหละนะ ก็กดคำว่าเพิ่มสมาชิกไปนะครับ คราวนี้เราก็แอดบัตรประชาชนของคนกู้ถูกไหมครับ คนกู้เงินก็ต้องส่งประชาชนให้เรานะครับ ก็เลือกไฟล์นะครับบัตรประชาชน อันนี้เดี๋ยวผมอาจจะใส่รูปอย่างอื่นไปก่อนนะครับโอเค ผมเลือกรูปมานะส่วนอันนี้เป็นรูปบัตรประชาชนนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ชื่อนามสกุลนะครับ คนที่กู้เงินครับ กู้เงินจำนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่อีเมลนะครับ คนที่มากู้เงินเรานะครับ ถ้าไม่มีก็ใส่มั่วๆไปครับ เช่น หนึ่ง at หนึ่ง at หนึ่ง dot com อ่า ประมาณนี้ครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ใส่ไป ไอ ดี ไลน์ก็ใส่ไปนะครับ รายละเอียดครับ แล้วก็ใส่รายละเอียดการกู้เลยนะครับว่า มากู้เงินวันนี้ผ่อนสิบเดือนทำสัญญาที่นี่นะครับ เราก็ใส่รูปภาพได้นะครับ ก็ใส่รูปภาพไปเนี่ยก็ใส่รูปภาพไป แอดรูปภาพ แอดเครื่องมือไปครับ แล้วแบบเราจะใส่ พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดบันทึกครับ พอเรากดบันทึกเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ไปที่กู้เงินครับ ว่ากู้ยืมเงินเท่าไหร่ แล้วเราก็ใส่สลิปโอนเงินลงไปครับอ่าว่าเราโอนไปให้คนที่กู้เท่าไหร่ อ่าสมมติว่าเป็นสลิปโอนเงินนะครับรูปภาพในสลิปโอนเงินก็กดบันทึกไป แล้วก็ถ้าเราจะไม่ใส่จำนวนเงินเนี่ยกู้เนี่ยมันก็จะบันทึกไม่ได้นะครับต้องใส่จำนวนเงินที่กู้ไปก่อนสมมติว่าหนึ่งหมื่นหน่วยสิบร้อยพันหมื่นนะครับเรากดบันทึก พอกดบันทึกเสร็จแล้วเนี่ยก็จะขึ้นมาครับว่า จะมีประวัติแล้ว ว่านายชื่อนายกู้ประจำเนี่ยมีการยืมไปหนึ่งหมื่น ขึ้นประวัติแล้วก็ขึ้น log นะครับ คราวนี้ก็ไปที่สมาชิกนะครับถ้าสมาชิกเนี่ยจะมีรหัสเลขสมาชิกอยู่เห็นไหมครับ จำไว้นะครับว่ารหัสเลขสมัครสมาชิกเนี่ย user เนี่ยสามารถไปเช็คของเขาเองได้นะครับว่าของเขาเนี่ย กู้ไปเท่าไหร่แล้วคืนไปเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็เรากดไปที่คืนเงินก็ได้ครับกดไปที่คืนเงิน สมมติว่า คนนี้เขาคืนมา หนึ่งพัน แล้ว คืนมา หนึ่งพัน นะครับแล้วก็มีสลิปหรือว่ารูปภาพนะครับ สมมติว่านี่เป็นสลิปนะครับหรือรูปภาพสลิปคืนไป หนึ่งพัน กดบันทึกครับ ก็ จะขึ้นมานะครับว่า คืนเงินเนี่ย หนึ่งพัน บาท นะครับเอ้ยคืนเงินมา หนึ่งพัน บาทครับจำนวนเงินที่ยืม หนึ่งหมื่น ก็จะเหลือ เก้าพัน เห็นไหมครับก็จะขึ้นมา มันก็อยู่ที่ตรงคืนเงินตรงนี้ครับเห็นไหม คราวนี้เดี๋ยวไปเช็คนะครับเลขสมัครสมาชิกกด copy มานะครับ คัดลอก แล้วผมออกจากระบบนะครับไปที่เช็คประวัติการกู้เงินครับอ่าคนที่กู้เงินก็สามารถเข้ามาเช็คได้นะครับ กดวางสมัครรหัสสมาชิกของผู้กู้แล้วกดเช็คครับ นี่ครับนี่ก็คือรูปนะครับ รูปบัตรประชาชนนะ ชื่อ รหัสนะครับผู้กู้อีเมลเบอร์โทรนะครับแล้วก็ไลน์ เห็นไหมครับ ก็จะมีรายการครับว่ายืมวันนี้ครับกู้มาหนึ่งหมื่น นะครับจำนวนที่ต้องคืนเหลือ เก้าพัน นะครับอันนี้ก็จะเป็นหลอกครับว่า คืนมา หนึ่งพัน แล้ว เห็นไหมครับ คราวนี้เดี๋ยวผมเข้าสู่ระบบอีกรอบหนึ่งอ่ะ หนึ่งสองสามนะครับรหัสหนึ่งสองสามเข้ามาปุ๊บ เข้าไปที่สมาชิกนะครับอ่าคืนเงินครับ คราวนี้คืนอีก หนึ่งพัน อ่าคืนอีก สองพัน เลย นะครับอันนี้เลือกวันเลือกวันที่คืนได้นะตรงนี้นะถ้าอยากจะเปลี่ยนวันที่ โอเคอัปโหลดสลิปไปนะครับรูปภาพโอนนะครับ ก็จะเหลือ เจ็ดพัน เห็นไหมครับ คราวนี้คราวนี้มาเช็ค นะครับคนกู้ก็มาเช็ครหัสของตัวเอง เห็นไหมครับก็จะเหลือ เจ็ดพัน เห็นไหมยอดทั้งหมดเหลือเจ็ดพันตรงนี้ก็จะขึ้นมาเรื่อยๆครับว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ตรงนี้มีรูปภาพให้ดูด้วยเห็นไหมครับ กดดูรูปภาพได้ นี่ครับ กดดูรูปภาพได้ ก็คือรูปภาพสลิปที่เราโอนไปนะครับ ก็จะมีประวัติขึ้นมานะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ โปรแกรมนะครับ จัดการการกู้ยืมเงินนะครับ กู้เงิน นะครับ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามากันได้นะครับ หรือว่าอยากจะให้เขียนโปรแกรมอะไรก็พูดคุยกันได้นะครับ